พบกับช่องสปู
พันให้แต่
หืม
ชาแนลนะฮะมีช่างพง
กาแฟอะนะ
อืม
ให้มาต่อย
คนละพันว่าไปถ่ายถ่าย
ยายจำลองก็มาแล้วนะฮะ
ถ่ายคลิปอ่า อะไรอ่ะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ องค์พาน่ะ
อะไร
ไม่เคยคิด ไม่เคยฝันว่า จะได้ เอ่อ
ยายต้องได้เงินวันนี้นะฝันเห็นลูกชายหลานเธอน่ะ
ฝันเห็น เออ แล้วก็ไปกับเมเดด้วยนะ
อืม
เมเดนะไปถ่ายพร้อมกันกับยาย
อืม
แต่เมเดนะขึ้นไปถ่ายรูปกับเพื่อนสองคน
อืม อืม
แล้วก็ลงมาลงมาแล้วยายก็เห็นคุณเน่งว่า
อืม
เอาคุณเน่งทำไมร้องไห้ ยายครับ ผมร้องไห้ เพราะว่าผมดีใจผมได้มาถ่ายคลิปลูกฟ้าลูกแผ่นดินว่ะ
โอ้
อืม
ยายฝันตอน
ตอนไหน
ตอนสว่างอ่ะ
ตอนใกล้จะสว่าง
อืม
เออ
โอ้แม่นนะ ตอน
แม่นแต่ว่าเจ้า
ใกล้จะตื่น
อืม
ก็ปีตีอะแม่อายุเพิ่นฮืออีชัง
เนาะอายุอายุ
อายุ
เอา FC ถ้า
หรือกับในโทรศัพท์
ถ้ารู้นะฮะอายุ
แต่ว่ายายไม่ได้ซื้อ เพราะมันไม่มีลอตเตอรี่ไง
อายุของใครองค์องค์ดำบอก
องค์พา
องค์ดำ
องค์ดำ
โอ้ยเนาะเออ
องค์พาก็สี่สอง
อ่า
โอ้มา
ไง
เท่าไหร่นะป้าซอ
สี่สิบสอง
สี่สิบ
เออ
สี่
สี่สิบ
สอง
อัน
สอง
ปาซอ
สอง ใช่ไหม
อายุเพิ่นนะสี่สิบสามได้เขาบอก
ก็
บอก
ก็นั่นก็เพิ่งจะเริ่มนี่ไงก็สี่สิบสามก็มาตั้งสี่สิบสอง
เออเอาดิลองดิ
เออ
สองสิบสาม
ใช่ไหมพี่น้อง FC
เขาให้ซื้อ เขาให้ซื้อขึ้นแล้วก็ซื้อลงนะ
เออ
ก็สี่สองสี่สาม
ซื้อเลยปะ
สี่สองสี่สาม
นั่นแหละ
อืม
มัน
ยอดจักเท่าไหรก็ยอดไป
เนาะ ใช่ป่ะ จัดไปเลย
เอาเรื่องจริงนะอันนี้ค่อยเพิ่งมาบอก
อืม
ก็สี่สองสี่สามนั่นแหละยาย
บอกในไลน์ด้วยแต่ว่าค่อยโบจักอันนี้เขา
อืม
โบจักชื่อ
สี่สองสี่สามนั่นแหละ โอ้โห
โอ้โห
รองเท้าก็เขียวหมวกก็เขียว
นะพี่น้อง
อะไรก็เขียว
วันนี้นะครับ
ข้างในเขียวหรือเปล่าเอ่ยเขียว
นะ ก็เป็นวันรวยๆนะ FC นะก็ลองดูนะฮะ
แต่ขอโทษนะคะซื้อแล้วค่ะ
ไปจ่ายก่อนเลยวันนี้
อันนี้คืออะไร
มันอั้น
ไปจ่ายกระสอบ
ปลาสอง
ไอ
อ่ะ
อะไรวะ
ปสผมเอาเงินมาให้ครับ
จ้าขอบคุณค่ะเอาไหนว่าปีหน้า
อ๋อผมไม่อยากจะเซ็นครับ
มันนานโพดไหมปีหกหกไหม
อ๋อ ครับผม
อ๋อมีน้ำอะไรไหม
เนาะ
อ้าว
ไม่มีครับ มีแต่น้ำเปล่าครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่น้ำนี่มันเป็นเครื่องดื่ม
จ้า
เออเอา
บอก
ใช่ยาย
เด็กน้อยก็กินได้เลย
ผมเอาเงินให้ป้าซอ ก็เอาไม่หมดนะฮะ FC เนาะ
จ้า
เอายังมีทอนอีกโอ้
ยังไม่เหลือค่ะ
พอดีแล้วล่ะมีทอนอ่ะ
อยากจะให้ป้าซอหมด
ของเจ้าคุณน่ะชอบกินอ่ะนะกินทุกวัน
อืมนะ
เอาใส่กระเป๋าไว้
ไม่เคยว่างเว้นเลยเจ้าคุณอ่ะ
มันแซ่บแต่
อะไร
อัน
นี่แหละซื้อมามีแต่เจ้าคุณ
ยายถือไว้แหละ
โอ้ยก็จะได้กลับเข้าบ้านก่อนเนาะ
กิน
กลับเข้าไปทำไม
ก็ไปทำไม
ไปไลฟ์สดอยู่บ้านมันแดด
อืม
เดี๋ยวลุงก็มา
เขาบอกตอนบ่ายนะ
ก็กำลังเดินทางมา
อืมวันนี้ยายแต่งตัวสวยเลย
เอาเขาให้สีฟ้า
นี่แหละคนจะรวย
อ่า
ช่วยไม่ได้
อืมรวยแท้มื่อนี้นะ
รวยแท้
ไปแม่ไปซื้ออีหลีได้
ดู
เขามีเพื่อนคือหวย
เอามือนี้มือถือ ดิสะ
อืม
ไปแม่
ถูกแม่ เลขที่เราซื้อน่ะถูก แต่ว่ามัน
งวดก่อนนะใช้หนี่แม่หมดหรือยัง
อื ม
ยืมซื้อลอตเตอรี่น่ะ
เจ้าอย่าสายหัวเด้อบัดมันออกเลขที่คอยบอกเลยเจ้า
หนาว
มันอั้นยาย
โอ
โทรซื้อแล้วอั้น้
อัน
มาแล้ว
สี่สองอั้น
อ่ะไม่รู้เต็มเลย เราก็เอาสี่สามสิคะ
โอเคนะ
แต่แต่แต่ว่าสี่สามเรา
เออสี่สามสี่สาม
เออ
ไม่ได้หาไง
อืม
เอาสี่สามเลยปะ
ซื้อเลยสี่สามสามสี่
หอนแต่เนาะ
แล้วให้ใครไปซื้อให้วะอยู่นั่นเขาอยู่ไหม
แม่แอนอยู่ อืม
แต่หากข้อได้เงินแล้วคนไปซื้อต่อ
ได้เปิดแล้วมั้ง
อ่าข้อได้เงินอ่าพ่อบอกเติ้ลนะเอาแว่นตามาให้ค่อยสี่อันค่อยอ่าแล้วเราก็เอาเงินมาให้ค่อยสี่สิบแปดสิบบาทค่อยบ่ได้แล้วทำไมค่อยซื้อกะ
ได้รับเงินก่อนแล้ว
เออ เพราะฉะนั้นนะค่อยต้องบอกให้ชุมเจ้าไปซื้อ
เพราะมันตอนนี้เราไปซื้อ
เอาเรื่องจริงไหน
ค่อยนะ
วันนี้บอก
เมื่อคืนนี้ฝันเมื่อคืนนี้
อันเมื่อคืนเช้าเมื่อเช้าตอนเช้านี้
ฮะ มันก็ฝันแบบ
พี่นาทีแบบฝันกระเป๋าตัวเองหาย
กู
อืม
เมื่อขนาดนอนแต่หัวค่ำบอกว่าไปไหว้พระไอ้ฝันก็ไม่ฝัน
มันอยู่ไหนวะ
อืม
จนสว่างก็ยังไม่ฝันเลย
โอ้ยตาย
ฝันกระเป๋าหายร้องไห้จนว่าพี่นาทีบอก
แต่ว่าฝันต้องใกล้ใกล้สว่างน่ะ มันจะเป็นจริง
ไม่ใช่ มันจะเป็นจริงเลยฝันใจสว่าง
ก็จะไล่สดกันจ้ะ
ไรโทษไม่ได้
ถ้าคลิปค่อยยังบ่ทันได้ลง
เอาไว้ไอ้เผือเอาไว้ลงมืออื่นบอก
โอ้ลง
โอเคฮะ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอะไรกับช่องทับบูชาแนลครับ
เอาไว้คือลุงพันธุ์นะบอก